เรื่องเริ่มต้นเมื่อ มิ้น หญิงสาวคนเมือง ตัดสินใจมาเที่ยวบ้านต่างจังหวัดเพื่อพักผ่อน เธอได้ยินเรื่องเล่าขานของนางไม้ ผู้พิทักษ์ป่า ที่ชาวบ้านนับถือและกลัวกันมาก ระหว่างเดินเล่นในป่า มิ้นเห็นร่างของหญิงสาวสวยลึกลับท่ามกลางต้นไม้ แต่เมื่อเธอเข้าไปใกล้ ร่างนั้นกลับหายไปในทันที ชาวบ้านเล่าถึงตำนานนางไม้ที่คอยปกป้องป่าไม้และธรรมชาติ มีเรื่องเล่าว่า นางไม้จะปรากฏตัวในเวลาที่ป่าถูกคุกคาม หรือมีคนใจร้ายเข้ามา มินเริ่มสงสัยและตัดสินใจอยู่ที่บ้านนานขึ้นเพื่อสืบค้นความจริง คืนหนึ่ง มินเดินทางในป่า และได้พบกับนางไม้ตัวจริงอย่างชัดเจน นางไม้มีใบหน้าสวยงามและเรืองแสงระยิบระยับเหมือนธรรมชาติที่มีชีวิต นางไม้ไม่พูด แต่แสดงท่าทางเตือนมิ้นถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้น หากคนไม่เคารพป่า มิ้นรู้สึกกลัว แต่ก็ประทับใจในพลังและความงามของนางไม้ กลุ่มนักล่าคนหนึ่งเข้ามาในพื้นที่ป่า เพื่อทำลายต้นไม้และล่าสัตว์ ชาวบ้านพยายามหยุดยั้งแต่ไม่สำเร็จ นางไม้เริ่มแสดงพลังเหนือธรรมชาติ เพื่อปกป้องป่าและชาวบ้าน เกิดเหตุการณ์แปลกๆ เช่น ต้นไม้ล้มเอง หมอกขัง เสียงร้องของสัตว์ป่า มินเริ่มเข้าใจว่าตนเองมีความเชื่อมโยงกับนางไม้ อาจเป็นผู้สืบทอดหน้าที่บางอย่าง นางไม้ให้คำแนะนำและช่วยมิ้นฝึกฝนพลังในการปกป้องป่า ทั้งสองค่อยๆ สร้างสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและซับซ้อน นักล่าไม้ยิ่งล้ำลึกเข้าไปในป่าและเริ่มทำลายพื้นที่มากขึ้น มิ้นและนางไม้รวมพลังกันสู้กับนักล่าไม้โดยใช้พลังจากธรรมชาติ เกิดฉากแอคชั่นดุเดือด ทั้งการควบคุมต้นไม้ น้ำ และสัตว์ป่า ความกล้าหาญของมิ้นทำให้ชาวบ้านและธรรมชาติฟื้นฟู หลังจากการต่อสู้ ป่าค่อยๆฟื้นคืนสภาพ นางไม้บอกลามิ้นด้วยความหวังว่ามนุษย์จะดูแลป่าต่อไป มิ้นกลับไปใช้ชีวิตในเมือง แต่ยังคงเชื่อมโยงกับธรรมชาติและทำงานเพื่อสิ่งแวดล้อม ชาวบ้านก็มีความหวังใหม่ในการรักษาป่าให้ยั่งยืน ตอนจบมีฉากที่มิ้นกลับไปเยี่ยมป่าอีกครั้ง และเห็นแสงระยิบระยับในป่า ที่เป็นสัญญาณว่านางไม้ยังคงเฝ้าดูแลป่าอยู่เสมอ